ไปหมู่บ้านแห่งนี้เขาตกอกตกใจกับเต่าที่มันมีรูปร่างกระดองของมันที่ประหลาดมากเลยครับ
คือชั่งกิโลได้
ไปดูกันเลย
จ้ะ
4 โล 3หลังจากที่ได้มาเราก็
เต่ากระดองแปลกๆดูชาวบ้านเขา
ไหนอะ
เอาอะไรให้กินบ้างเอาผักบุ้ง
ไปก่อน ชาวบ้านเขาล่ำลือกันไง
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย
แล้วพามาดูแล้ว
เฮ้ย
ดูท่าทางการเดินของมัน
มัน เฮ้ยมันเดินแปลกด้วยเหมือน
ก็แปลกแล้วใช่ไหมแล้วคุณดูกระดองของมัน
ว้าย
อ้าวทำไมเป็นอย่างนี้
ทำไมมันยุบอ่ะ
มันดูบิดเบี้ยวนะน้องใบตอง
คุณ
มันดูแปลกมากเลยครับมันดูบิดเบี้ยวเป็นร่องๆนี่คือเต่าฮะบางคนมองไกลๆนึกว่าเฮ้ยตะภาพหรือเปล่า
มันเป็นเต่าเหรอ คุณมันเหมือนแบบมันประสบอุบัติเหตุมาปะ
เป็นไปได้ไหมมันอาจจะประสบเหตุมีรถเหยียบรถทับมันมาตั้งแต่ตอนเด็กๆหรือมันเกิดมามันเป็นอย่างนี้เลย
โดนรถทับปะ เฮ้ย ใช่ปะ หรอ
มันทำให้การเยื้องย่างการเดินของมันก็ผิดปกติไปครับ
ค่ะ
ที่นี่คือบ้านเลขที่ 85 หมู่ 7 บ้านดงชัยมันตำบลและอำเภอประจันตคามจังหวัดปราจีนบุรี
อืม
ไปถามคุณกิมเลี้ยงปั้นเงินอายุ 59 ปีเจ้าของบ้านบอกว่าเจอเต่าตัวเนี้ย
คือชั่งกิโลได้ 4 โล 3หลังจากที่ได้มาแล้วก็
อยู่ที่บริเวณกลางถนนเลยนะตอนนั้นน่ะขับรถมอเตอร์ไซค์กลับบ้าน
เอาอะไรให้กินบ้างเอาผักบุ้ง
เห็นแบบนี้แล้วตกใจแล้วก็เป็นสงสารเจ้าเต่าตัวนี้ก็เลยอุ้มใส่ตะกร้าหน้ารถแล้วก็นำกลับมาเลี้ยงไว้ที่บ้าน
ก็จนจะชั่งล่าสุดก็เป็น4 โล 8
อืม
พอชาวบ้านรู้ข่าวเท่านั้นแหละมากันเลย
อาการเขาเหมือนหิวมากเลยครับ
มาขอดูเต่าแปลกกันหน่อย
เฮ้ย
แล้วตอนนี้เต่าตัวนี้มันเปลี่ยนสีแล้วฮะ
มันเป็นสีขาว
มันคลาสสิก
ฮะ
คลาสสิก
คลาสสิกยังไง
วิธีการคลาสสิกวิธีการในการขอโชคลาภจากชาวบ้านมันคลาสสิกก็คือเอาแป้งนี่แหละโรยลงไป
ว้าย เต่า
ถูๆไถๆดูซิว่ามันจะเห็นเป็นอะไรกันบ้าง
โอ้ยอย่าไปโรยน้องเลย
ก็อย่างที่บอกเนาะเป็นไปได้นะคุณชาวบ้านนะ
เออ คุณชาวบ้านขา
อย่าไปทำมันเลย
โอ้ดูดิกระดองเขาก็ประหลาดอะผิดน่าจะผิดธรรมชาตินิดๆอะค่ะ
แต่อย่างเงี้ยต้องอุ้มมาแบบเนี้ยก็เข้าใจได้มันหนักนะ
โอ้น้อง
โอ้ยเอาถ้าให้ผมแนะนำนะ ชั่งน้ำหนักเอาไว้แบบนี้แล้วก็วัดความยาวซะ
โอ้ใช่แค่นั้นพอไม่ต้องเอาแป้งไปโรยเนาะ ใช่ไหมล่ะน้ำหนักเท่าไหร่
พอได้ตามที่ต้องการแล้วนะ
4 โลครึ่ง
ผมแนะนำต่อนะ
จ้ะ
ปล่อยคืนสู่ธรรมชาตินะถ้ามันเป็นเต่าบกก็ไปปล่อยพื้นที่ที่แบบว่า
จริง ในป่า
ไปในปงในป่าอะไรก็ว่ากันไปนะถ้ายังอยู่ในบ้านอย่างเงี้ยเกรงว่าคุณชาวบ้าน
จ้ะ
ก็จะมาโรยแป้งกันทุกวัน
สงสารน้องไงเพราะเราก็ไม่รู้ว่าเต่าตัวนี้เขามีความผิดปกติอะไรอยู่แล้วหรือเปล่าด้วยใช่ไหมล่ะจะได้ไม่เป็นการทรมานสัตว์ไปด้วย
สงสาร ใช่
นะ
แต่เข้าใจแหละมีเมตตามีจิตเมตตาที่เลี้ยงเอาไว้
จ้า ถูกต้องก็ให้อาหารเขากินไปก่อนละกันเนาะคุณผู้ชม